น้องกามินอะ ทุกคนป้าแตงจะบอกว่า สมมตินะ ไม่สมมุติอะเรื่องจริงก็คือ เขาเป็นคนที่ถ้าเราเจอเขาเราจะประทับใจ ถ้า เหมือนว่า เราอยากมีเจ้านายแบบนี้เราอยากมีลูกน้องแบบนี้เราอยากมีเพื่อนแบบนี้เราอยากมีแฟนแบบนี้เราอยากมีพี่สาวแบบนี้เราอยากมีน้องสาวแบบนี้เออ น้องกามินเขาเป็นแบบนั้นแหละ น่ารักไหมเออเขาน่ารักเท่านั้นแหละ <laughs> น่ารักเนาะ น่ารักอะทุกวันนี้ป้าแตงก็จะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายเขาแล้วนะเพราะว่าอยากให้เขา มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ทำไมต้องพูดแล้วทำเป็นจริงจังวะ <laughs> สวัสดีครับป้าแตน อีชาใครวะ เรียกตัวป้าแตน <laughs> กามินเขารักเด็กจริงๆนะ คือป้าแตงจะเล่าว่า คนน่ะที่เขาสอนเด็กมาเขาก็จะรับรู้ได้ว่าใครที่รักเด็กจริงๆนะ เออ น้องเขาใส่ใจเด็กมากๆนะคะ อย่างพี่อาเธอร์อ่ะเขาก็จะบอกเลยว่า นากามินอ่ะเวลาเขาคุยอ่ะเขาจะใส่ใจมากมากเออ สมมติว่าเวลามีใครมา บอกให้ทำอะไรอ่ะนากามินอ่ะก็จะ stop ไว้ก่อนแล้วคุยกับเด็กให้จบ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเวลาคุยกับเด็กนะ ก็คือต้องฟังเขาให้จบแล้วก็ตอบเขาให้ครบนะคะ เพราะว่าเด็กอะเวลาเขาคุยกับเราอะเขาจะใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆนะเออนี่เขาหมดจริงจังเว้ยเอ้ย ก็คือจะบอกว่าเขาน่ารักมากอะเออเออนี่ก็เห็นแล้วเราก็แบบหลงเนาะ หลงรักอะที่จริงมีรูปมีคลิปเต็มเลยแต่ไม่ได้เอาลงอะเออจะเก็บไว้ดูคนเดียวอะเดี๋ยววันหลังเอามาลงละกัน ต้องเป็นแม่เออจริงต้องเป็นแม่ที่ดีมากๆเลยนะ น่ารักเนาะ อืมไม่ใช่แค่มูมูหลงอ่ะมูมูหลงคนอื่นก็หลงจะบอกว่าเวลาแบบนั่งดูเขาไลฟ์นะเอ้ไม่ใช่เอาไหมพูดอะไรวะเนี่ย เวลาดูเขาทำงานนะคะทีมงานเผลอตบมืออย่างเงี้ยบ่อยมากเลยนะเออ น้องเขาน่ารักจริงๆหลงทั้งประเทศรอบวชให้ป้าแตงอ้าวโอ้ย